พี่ตูนให้อ่างเปาเก้งป่ะ
ให้ไปละคนละสองสามพันเมื่อเช้าเหนื่อยมากร้อยกว่าคน
โอนกันสนั่น
โอ้ยแม่มึงเอ้ย
I will get my drink on tonight. I'ma get If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe.
ที่กองฟ้าฉายนี่หาต้าเจียวหามองชูอายิโนโมโตะ
กองสีฟ้ากองที่ป่าตาชายตึงตึง
恭喜发恭喜发大财！
จะบอกว่ารอบที่แล้วลุกตรุษจีนถือไก่ไปประสบความสำเร็จมากความกิน
เลิศแม่
คนกดไลค์ถล่มทลายคือเหมือนเขาชอบลุคนั้นกันมาก
ใช่
วันนี้เราเลยเดี๋ยวจะไปเป็นนักรบกันอันนี้ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไง
อ๋อ
ส่วนไอ้เขียวเนี่ยจะเป็นนักซิ่ง
เธอคือนักรบที่ปกป้องประเทศชาติ
ถูกต้องคือจะบอกว่าหนึ่งการ์ตูนในดวงใจของตูนอ่ะหนึ่งเรื่องคือมู่หลานเรารู้สึกว่ามู่หลานเนี่ยเป็นคนไม่คันหีละหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งตามหาผู้ชายตูนรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ตูนต้องสู้กับอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่า
ตรุษจีนปีนี้เลยอยากให้ตัวเองเป็นนักรบและสีที่เรามาเอาเป็นธีมหลักปีนี้ก็คือเป็นสีดำทองมีความแพง feel เหมือนมังกร
อื
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ไหนรอดูกันเดี๋ยวจะขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นผมอะไรเริ่มเลยเนาะ
ม เริ่มเลยแม่ไปอันนี้ตอนเด็กๆเคยพี่ตูนเคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับตรุษจีนแบบที่แบบชอบบ้างตอนเด็กนะ
ชอบเพราะว่าญาติที่บ้านอะแต่งตัวสวยกันทุกคนเลยคือที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีเชื้อสายจีนค่ะแต่ว่าเขาเน้นเป็นไหว้กันอยู่แล้วเพราะว่าคือเออใช่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไหว้บรรพบุรุษกันอยู่แล้วแล้วแล้วก็จะรู้สึกสนุกสนานเพราะเสียงประทัดอะไรมันจะดัง
ได้อยู่เรียนปะ ไหว้กันอยู่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ บรรพบุรุษกันอยู่แล้ว
กระหึ่มเข้าใจปะและสนุกที่สามคือพอไหว้เสร็จเนี่ยอาหารอะอร่อยมาก
โอ้ อะไรคืออร่อย
จะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นแบบบ้านก็ไม่ค่อยมีเงินเนาะเวลาจะกินไก่ทั้งตัวต้มน้ำปลาหรือว่าหัวหมูอะไรเงี้ย
จ้ะ โหมันยาก
มันยากมากทุกคนมันก็เลยแบบจะได้กินวันนั้นแล้วมันก็จะ enjoy มันจะสนุก
โอ้
พิมพ์ริพาย
มีด้วยกันทุกอย่างเหรอเขามีหัวหมูยัง
หากินยากยัง
<laughs> พอมาอยู่กรุงเทพใช่ป่ะตูก็เลยไปแค่ไปไหว้พระพอไปไหว้ศาลเจ้าไปไหว้อะไรที่เยาวราชที่เขาแบบอ่านับถือกัน
แต่เฉพาะเสือเอยอะไรเอย
ใดๆก็แต่งตัวสวยๆไปเพราะว่าตอนเด็กเห็นคุณน้าคุณป้าแล้วเขาแต่งตัวสวยแล้วอยากแต่งตัวสวยบ้าง get feel ไหมคือตูรู้สึกว่าเทศกาลนี้มันทำให้ครอบครัวมันแน่นแฟ้น
เพราะว่าเรากลับมาเจอกันเนาะ
ถูกต้องแบบคุณน้าคุณอาหลายๆคนนะที่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะแบบขับรถมาแล้วอยู่ด้วยกัน
ทำกับข้องกับข้าวไหว้พระ
ใช่ตอนเช้ามันก็ไหว้พระกันพอตอนเย็นตกดึกก็กินอาหารที่แบบเนาะเอามาทำกันอะไรเงี้ย
บางบ้านที่ไม่ได้เคร่งมากก็กินเหล้าปาร์ตี้
ถูกต้องแต่ตูนอะทำตรุษจีนทุกปีเลยนะต่อให้ยังไม่มี YouTube อะทุกอ่าสมัยก่อนตูนก็แบบแต่งชุดจีนวันนี้แล้วก็แบบไปไหว้พระโอ้ยแต่งเยอะมากนี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูปึ้ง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 ทั้งหมดเนี่ยดีไซเนอร์คือแบบคู่ใจเลย
พี่ดูแต่งลุคอะไรบ้าง โอ้
อลิฟติน่านั่นเองแล้วปีนี้ก็แน่นอนก็ยังเป็นคงเป็นอลิฟติน่าอยู่ใช่
สดสด พี่ตินาสวยมากเวอร์มาก
วันนี้นะคะความหน้าเป๊ะหน้าปังเนี่ยตูนจะใช้ She Cosmetic ค่ะเพราะว่าจะได้เซ็ตหน้าให้แบบสวยกริบทั้งวันอ๋อลืมบอกไปว่าคอนเทนต์วันนี้เราคือ film vlog บอกครึ่งคลิปแล้วว่างงปะแล้วก็คือ ฟิล์ม vlog เนี่ยเราจะทำทุกๆตรุษจีน เพราะว่าตูนรู้สึกว่ากลิ่นอายของตรุษจีนอะเหมาะกับกล้องฟิล์มมาก สีมันจะสวย ภาพมันจะออกมาแบบเท่มากๆ ก็คือวันนี้เดี๋ยวมารอดูลุ้นกันว่าใครจะ film vlog ให้เรานะ น้องพามรองพื้นชีเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อแล้วคือหน้าเป๊ะปังอยู่ได้ประมาณแบบ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะอย่างต่ำจริงคือแบบวันไหนที่พี่แบบออกกองหรือว่าอยากใช้หน้านานๆทั้งวันเนี่ยรองพื้นชีคือตอบโจทย์สุดๆคือ
หรอครับพี่ตูน ค่ะ แล้วขายยังไงครับพี่ตูน
สี่ร้อยเก้าสิบ บาททุกคน แต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นหนักมาก เพราะว่าเรากำลังจะแบบว่ารีอ่ะอุ๊ยไม่พูดดีกว่า
ค่ะ
จะรีอุ๊ย
อืม อุ้ย เราจะเอย
เอ้ย
อืม
รีมิกซ์หรือเปล่า
อืม
<laughs> เรากำลังจะทำอะไรในรูปแบบใหม่เร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่ดีนะ แต่อยากให้ใช้กันทั่วถึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ รีเจนซี
อื่ มเราจะรี อื
<laughs>
ม
นั่นแหละ เร็วๆนี้ค่ะทุกคนก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนฝากติดอุดหนุน
โอ้โห
เป็นของจริงแล้ว
อืมเป็นของ
อุดหนุนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนหน้าคือกริบมากวันนี้นะคะ ลงแบบ layer เดียวไม่หนามากนะ แล้วเดี๋ยวตูนจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยไปนิดนึง
รองพื้นชีนี้มีเรามีกี่สีครับพี่ตูน
มีทั้งหมดสี่สีค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ เบอร์หนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับคนผิวขาว เบอร์สองผิวสีขาวเหลือง เบอร์สามเนี่ยผิวผสม
ค่ะ
เบอร์สี่ผิวสีแทนฮะก็
แต่ที่หนูรู้มันคืออีกอย่างที่ใช้ดีคืออะไรรู้ว่าของชีแป้ง
คืออะไร อ๋อแป้งใช้ดีอยู่แล้ว
หนูไปตามกองถ่ายอะไรเงี้ยเห็นเขาชอบแบบ
จริงเหรอ
ใช้ชีกันเพราะว่า
อืม
อย่างกองที่แบบต้องวิ่งต้องอะไรในเหงื่อในอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นชี
อืม อืม อืมจริงๆไม่มีหรอกแต่กูจ้างมึงไงวันนี้
ชีคอสเมติก
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าตัวแป้งเนี่ยเป็นตัว signature ของแบรนด์เลย ประทับใจเหมือนกันสำหรับเออยอดขายต่างๆ กับตัวแป้งคือไม่คิดไม่ฝันว่าเออไม่คิด
ผลกระทบ เอ้ยผลลัพธ์
ผลลัพธ์ใช่ไม่คิดไม่ฝันว่าเออจะขายได้โอเคขนาดนี้
<laughs> ผลกระทบเหี้ย
แล้วตอนนี้เรากำลังจะเปิดตลาดใหม่ที่จีนด้วยเออเหยินยาวทั้งสี่
เหลือนยาว
เหยินยาวทั้งสี่จะไปแบบตีตลาดจีนได้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะคะวันนี้เหมือนอัปเดตชีวิตจริง ๆ เลยเนาะ
สุด
อืมก็คือนั่นแหละ New Year Resolution ที่เราเล่าให้ฟังไปเมื่อตอนไก่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
ๆจ้ะ
มันจะต้องเป็นจริงให้ได้ภายในปีนี้ พูดถึงเราก็ใช้แป้งชีไปเลยค่ะตูนใช้เบอร์สามนะ เพราะว่าวันนี้ตูนใช้รองพื้นเบอร์สามไม่ได้อยากได้หน้าที่ผิวแบบแทนมาก เพราะว่าเราจะเน้นไปทางการ bronzer เพราะนักรบเนี่ยมันจะมีความแบบ โทรมๆเบาๆ แต่เราจะเป็นโทรมเท่
อ่า
สไตล์โทรมเท่
ใส่เทใส่ไล
งงละเพราะว่า
หุยแต่ผิวแบบกริบเลยอ่ะ
ผิวกริบเลยใช่ แต่ว่าไม่ได้อยากได้โทรมมากไง เพราะมันเป็นแบบปีใหม่
ใช่
อ่า เราก็เลยแบบ
เราเป็นเหมือนพวกนักรบแบบปกป้องเง็กเซียนต่าง
เอ้ยถูกต้อง ไม่ให้มีความชั่วร้ายก้าวก่ายเข้ามาสู่ช่องเอลิแบก
ๆสุดๆ
เช่นพวกเก้ง หรือว่าช่างทำผมที่พัมกิน
<laughs> พี่ตูนให้อ่างเปาเก้งป่ะ
ให้ไปละคนละสองสามพันเมื่อเช้าเหนื่อยมากร้อยกว่าคน
<laughs> โอนกันสนั่น
โอ้ยแม่มึงเอ้ย มงตาวันนี้เขาเรียกว่าตาอะไรตาตะโกน
ตาตะโกนสีทอง
<laughs> ก็คือตูนใช้สีทองจากอ่าที่เป็นแผ่นแปะทองคำเปลวจากพระนะคะมาติดตาแต่ชุดอีหมวยเมื่อกี้แอบเห็นคือแบบแรงสุดๆไปเลยดอก
แรงกว่าทองคำเปลวอีก
มาแข่งกับใครเออกูงงมากวันนี้จากที่บอกไปนะฮะว่าฉันอยากได้หน้าที่มีความบรอนซ์ให้ดูเป็น feel แบบนักรบผิวบ่มแดดก็เลยจะใช้ She Cosmetics สี Baby Burn นะคะมาปัดเหนือ cheekbone ไปนิดนึงให้แบบว่าดูไม่จืดชืดจนเกินไปแล้วก็ดูแบบต้อนรับ summer ด้วยนะคะที่กำลังจะมาถึงเฮ้ยสีนี้จริงๆคือแบบใช้ได้ทุกสีผิวนะพาขอปัดหน้าหน่อยมาเอาลงมา
อืม
อ่ะเป็นไปได้
เห็นไหม
สวยเลย
น่ารักเลยจากตอนแรกคือดูแบบมีหนี้มีสิน
อืมตอนนี้
อิ่มหนำสำราญต้อนรับ
อีเราสำราญ ตรุษจี
ตรุษจีนก็ฝากหาซื้อกันได้นะคะอ่า
น ที่ชี
cosmetic ใช่ค่ะสี Baby Burn สวยเลยสดใสมากจากตาของเราคือเหมือนไม่ได้นอนแต่พอปัดแก้มไปคือแบบเหมือนนอนเต็มอิ่มอะและในส่วนของลิปวันนี้แน่นอนตูจะเลือกของ She Cosmetic เบอร์สามนะคะสีนูดกะปินะคะออกทางชมพูหน่อยๆนะคะซึ่งมันจะได้ดูแบบไม่ส้มจนเกินไปเพราะแก้มเราออกไปทางบรอนซ์แล้วตูจะบอกว่าตูเป็นคนหลงรักลิปสติกแบรนด์ตัวเองมากเลยนะมันเป็นลิปสติกที่แบบปาดทีเดียวคือแบบฉ่ำแล้วก็สีคือฝอสุดๆคือใช้ได้ทั้งหมดสี่สีเลย อ่ะปาดทีเดียวเท่านั้นข้อที่สองติดแน่นทนนานค่ะแต่ว่ามันก็มีความหลุดบ้างไม่ใช่ว่าติดแบบเหมือนพวกลิป matte ที่มันจิ้มจุ่มขนาดนั้นนะ
เพราะว่าติดเกินมันจะแห้งเหมือนกาวลาเทค
เออซึ่งตัวเนี้ยเขามีความแบบส่วนผสมของ moisture ทำให้ปากดูชุ่มชื้นด้วย
อ่า
เลิศปะล่ะ feel นี้ทุกคนราคาถูกมากยังไงลองไปดูกันได้นะคะ โอ้ยเสื้อร้อนมาก
ไหน
ร้อนมาก
งงหลาย
ไม่แต่แต่กูก็อย่างแรกคืองงชุดมึงค่ะ
อ๋อเราเป็นคนจีนฉันมีฉัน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 สายจีน
แซ่อะไร
แซ่เซียว
จริงเหรอ
ใช่
กูแซ่ที่ฟาดลงมาที่กลางหลังนี่แหละ
ใจเย็น
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวเอ่อ film vlog ของเราว่าใครจะมาถ่ายเดี๋ยวรอลุ้นดูดีกว่า
ๆอ่า
คือจะบอกว่าเขาเป็นช่างกล้องแบบสไตล์เกาหลีแต่มาถ่ายจีนนะกูว่า
มืออาชีพ
ช่างกล้องสไตล์เกาหลีที่แบบว่าชอบถ่ายแบบความแบบ fierce fierce แบวแบวถึงเวลาที่เราจะเปิดตัวช่างกล้องของเราละนี่ฮาวตาเสียหาว
มึงไม่ได้บอกนะว่าตรุษจีนมึงบอกว่าแค่จีนกูเลยแต่งเป็นนางแบบจีน
ในเถาเป้าเหรอ
เขาเปล่า
ในเถาเป้าเหรอเฮ้ยแล้วอยู่ตรงนี้เหมือนแบบมันเหมือนคนเกาหลีเหมือนคนเมืองนอกเลยหมดเลยพี่หมวย
เอออาจจะเป็นนะแม่
เป็นไปได้
อ่ะเข้าไปข้างในดีกว่าวันนี้เลือกมาที่สวนจีนสวนหลวงรอเก้าเพราะว่าพี่บอสเนี่ยบอกว่าเคยมานัดเยเย่ที่นี่
หรอ
ตัวจริงอยู่แล้วตัวจริงอยู่แล้วเราก็เลยเลือกมาที่นี่
คอนเสิร์ตวันนี้เป็นยังไงเรา
มันจะเป็นแบบนักรบจีน
หรอ
นักรบจีนที่แบบว่า อ่าไปต่อสู้
อยู่พวกเทือกเขาเหลียงซาน
หรือเทือกเขาเหลียงซานเป็นขุนเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามุมมองการถ่ายภาพของแล้วแต่พี่บอสเลยว่าพี่บอสอะจะอ้ยากแบบ
อ๋อเหรอ อ่า ได
create ให้หนูเป็นยังไง บอกได้บอกได้เลยว่าอยากให้หนู pose ท่าไหน
ได
ถ้าไม่ใช่ท่าที่ยากเกินไป
้
แต่วันนี้หนูอะคือมารอพี่บอสต้อง
สวยมากเอาดีเอาดีประเด็นที่จะพูดต่อไปคือเอาดีๆนะ
ไม่ใช่ หนูรอพี่บอสต้องสองชั่วโมงคือหนูงงมาก
ให้พูดใหม่
คือ
พระเจ้าลงโทษอย่างหนัก ตูนอันนี้คือความจริงละคือกู
เออ
บอกว่าก็ไม่ได้อะไรก็เข้าใจแหละกระเทยอ่ะแบบ
เออ
detail อะไรเงี้ยก็
ไม่แต่งงว่ามึงทำไมเป็นคนตรงเวลาจัง คือมันตรงไป
ก็ถูกต้องแล้วเขาเป็นนางแบบอ่ะ
ก็ถูกถูกต้องแล้วพี่ลูกเนาะ
ต้องแล้ว
อ้าวแสดงว่าอาชีพบล็อกเกอร์มันไม่ค่อยตรงเหรอ
อ่ะเฉลยแล้วเหรอว่ามึงสายอ่ะ
<laughs> จริงๆอะมันสายที่พี่หมวย
หลอกทำไมเล่า
ฮะ ฮะ
เพื่อนเพื่อนลูกเป็นอะไร
มึงดูมันเลือกชุดสิ
ไม่ใช่ค่ะ
มึงดูมันเลือกชุดมาช่วยงานกูสิ
โอ้ โหสาบานว่าส่วนหลงหรือนั่นนะ
ไม่ใช่
หรืออะไร
อ่าวันนี้พี่บอสคอนเซปต์เป็นยังไงตอนนี้
คอนเสิร์ตนักรบจีนเนี่ยเขาได้บอกไว้แล้ว
อ่าหมายถึงมุมมองตอนนี้
อ๋อมองในหัวคืออยากเน้นท้องฟ้า
อ่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
เน้นท้องฟ้าพอท้องฟ้าสวยมาก เป็นวายอะไรว่าไป
วันนี้ชุดคือแบบสะพรึงอารมณ์มาก
นี่สวยมาก
จริงปะ
สวยมาก
อันนี้รูปออกมาเลยปะคะ
ออกมาเลย ตามใจเลยอ่ะอ่ะอ่ะพอเอ้ยดีมากดีมาก สวยมากค่ะ หนึ่ง เออพี่ลูกหมดมาดูตรงนี้คือมันมันแบบเออมันยิงเข้าไปมันมี depth เยอะ
อ๋อมันจะเป็นมุมเป็นอะไร
เป็น feel ว่าเหมือนลึกค่อยอย่างเงี้ย
มุมลึกมุมลึกอู้สวย
เออมองให้ลึก
มองให้ลึกนะแม่นะ
อุ้ยสวยมาก
อู้ตัวนี้สวยมาก
อุ้ยสวยมากพี่ตูน พี่ตูนตัวจริงก็สวยนะคะ
อืม กล้องกัดแรงว่า
หนึ่งสอง
อืม
ถามว่าทำไมถึงชอบกล้องฟิล์ม
ก็ชอบอะด้วยความที่มันสวยกว่าแล้วแบบว่าเขาบอกว่า อะไรนะดิจิตอลแล้วเอาไปใส่แอปฟิล์มก็เหมือนกันฉันว่าไม่เหมือน
หรอ
ไม่เหมือนเธอ
ไม่เหมือน
แล้วแกไม่รู้สึกว่ามันยากเลยเหรอ
ไม่ยาก
กว่าจะแบบได้รูปกว่าจะแบบ
แต่คนอื่นถ่ายให้กูไม่ได้
หรอ
มันมันมันค่อนข้างยากเวลาไปถามคนอื่นเขาบอกว่ามองไม่เห็นคือมันจะมีแบบจุดโฟกัสกระพริบกระพริบแล้วก็แบบเป็น feel แบบมันยากกว่ามึงเข้าใจปะ
ก็เลยเป็นคนชอบถ่ายเอง
เขาชอบเขาชอบความยาก
อ่
อ่
ชอบความ
าแต่ว่า
าไม่ชอบอะไร easy
ท้าทาย
แต่ว่าในในในไอจีมึงก็ไม่ได้ค่อยลงรูปฟิล์มมึงเท่าไหร่นี่
อยู่แล้ว
พอไม่มีคนไทยกู
อ่าก็ไม่ได้เห็นลงรูป mood ที่มึงถ่ายฟิล์ม
งั้นก็ต้องไปมิชิโกะละ
ไม่ไม่ค่อยมี
เก็บไว้ทำอะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ
พี่อ้อม
อะไรนะ
งั้นถ้างั้นถ่ายไว้ทำอะไร
กูเก็บไปเป็นความทรงจำ ใช่ไหมล่ะ
อุ้ย
iPhone ก็เก็บได้มี iCloud ด้วย
ฮะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันมึง
เห็นไหมล่ะมันก็จะมี
ไม่ไม่ถ้าลูกฟิล์มมันจะ เดี๋ยวรอดูเลยล้างมาสวยแน่นอน
มันก็จะมีความคิดแตกต่างกันออกไปเวลาตูนทำฟิล์ม vlog อะตูนก็จะถามแบบช่างกล้องแต่ละคนว่าเขาจะชอบแบบว่าเล่นกล้องฟิล์มแบบในลักษณะสไตล์ไหนบางคนก็
อื
แบบชอบความที่มันเป็นวินเทจคิดถึงสมัยก่อนอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
เงี้ย
ไม่ถ้าถามฉันนะฉันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร assume ตัวเองว่าเป็นตากล้อง
อืม
ฉันชอบถ่ายเฉ
มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า
เป็นไลฟ์สไตล์
ยๆ
มันไม่ใช่เออมันไม่เป็นอาชีพหรอก
เออถ้า
มันเป็นไลฟ์สไตล์
ถ้าสมมติว่าเออถามว่าแบบเออตัวนี้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ฟิล์มอันนี้เอฟเฟกต์เป็นยังไงไม่รู้หรอกอีดอกก็ชอบอันนี้สวย
ไม่รู้หรอก เออรู้แค่ว่าถ่ายออกมาสวยแล้ววันนี้พี่ตูนจะสวย
ก็จะเป็น
ตากล้องเราทุ่มเทมากนะคะ
ที่สุดอืม
จะเป็นไหม
อ่ะ
มึงจะเดินมาดูรูปเหรอ
อืม <laughs> คือมัน
มันมันติด
มันติดอ่ะ
คือมึงจะเดินมาดู
ติดว่าจะต้องดูลูก
ไม่บอกว่าเสน่ห์ของกล้องฟิล์มอย่างหนึ่งอ่ะกูแบบไปเห็นมาโพสต์หนึ่งเขาบอกว่ากล้องฟิล์มอ่ะเหมือนกับว่าเวลาเรารูปไปล้างอ่ะคนในรูปก็ไม่อยู่กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กูตายเหรอ กูจะตายใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ ไปถึงว่าคนรักหรือแฟนหรือเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะ
ไม่คือฟิล์มอ่ะมันมีสามสิบหกรูปใช่ไหม
อืม
คือคนเราอ่ะไม่ไม่ได้มาถ่ายวันเดียวสามสิบหกรูป
เออ
เขาจะแบบว่าถ่ายฟิล์มเขาจะถ่ายแค่แบบ
Memory จะเก็บไว้เรื่อย
สองสาม สองสามรูปสองสามรูปอย่างเงี้ยแล้วความเป็นฟิล์มอ่ะมันต้องเดินเอาไปล้างมันต้องขับไปล้างอย่างเงี้ยบางทีคนเรามันขี้เกียจไงถ้าไม่ล้างอ่ะแล้วสมมติว่าวันดีคืนดีอ่ะเราเห็นม้วนฟิล์มรูปเก่ามันม้วนของแม่ม้วนของพ่อเราแบบ
ๆ อื
เข้าใจละ
เออแล้วพอไปล้างอ่ะคนคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะไรอย่าง
ม
หมายถึงว่าเลิกลากันไป
เงี้ย แต่ว่ามันก็ยังเป็นความทรงจำในรูปของเราอยู่
อืม แก
ดีเนาะเออ
ซึ้งอ่ะ อืม ดีจังเลย
ด
ก็ไม่รู้ว่าล้างไปแล้วพี่ตูนจะอยู่
ี อยู่สิ แม่
ขอถามหน่อย
ใครอ่ะ
ชอบถ่ายรูปฟิล์มเวลาไหน day หรือ night แบบรู้สึกว่า mood ไหนสวย
ฉันชอบไหนเพราะฉันชอบเปิดแฟลช
เออ อืม
ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือฉันชอบเปิดแฟลช
อืม แล้วไม่กลัวแบบหน้าลอยเหรอ
ไม่
เพราะบางคนคือถ่าย night แล้วคือแบบเปิดแฟลชหน้าลอยแบบสุด
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่รอดไง
เขาแต่งหน้าไม่ดีหรือเปล่าไม่เหมือนพี่ตูนหรือเปล่า
อืม
ฝากใช้ชีคอสเมติกด้วยนะคะ
อ่ะ
บอสมันเก่งนะ มันเป็นทั้งนางแบบ นักร้อง นักแสดง และตากล้อง
Beauty blogger ด้วยอีก
แต่ไม่มีแฟน
เอ้ย
หรืออาจจะมี อันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้ก็ไม่ทราบ เธอว่าวันนี้มีคนแต่งตัวแรงกว่าเราปะ
มึงไงคะ
ไม่ใช่หมายถึงคนอื่นสิล่ะ
ตอนนี้คือรูปของเราหมดไปแล้วทั้งหมดสองม้วน แล้วกล้องอีวอกำลังจะพัง
น่า
กูเหมือนจะต้องซื้อให้มันใหม่ด้วย
<laughs>
มันฮีทเหรอ
เมื่อกี้มันฮีทนิดนึง
เมื่อกี้มันฮีท
คือมันร้อนเกินเหรอ
มันร้อนเข้าใจปะ
อวยพรคุณผู้ชมในช่องกูหน่อยปีใหม่ตรุษจีน
กงสีฟ้าฉายใช่ไหม
พูดเหมือนกูตอนที่เปิดคลิปเลย
อ่ะเหรอ กูไม่รู้จะพูดอะไรมึงรู้แค่นี้
แปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไร
น่าจะสวัสดีปีใหม่ปะ
อ่า ให้พระเจ้า
อ่า
ใช่ไหม
คุ้มครอง
ให้พระเจ้า
ได้ได้
เป็นมึงเป็นคนจีนปะเนี่ย
คุ้มครอง
หน้ามึงหมวยนะ
กึ่งกึ่ง
แบบเชื้อชาติอ่ะ
ฮะหมวยไส้เหรอ
กูก็หมวย
หมวยไส้
ฮะ
หมวยเข้มไปหน่อย หมวยไส้ไม่สวย แม่วันนี้สนุกมากรูปสวยแน่นอน
เอาสนุกเหงื่อแตกหมดแล้ว
เหงื่อแตกหมดแล้วกลับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนซิเจยู
รอดูรูปเลย
ใช่ใช่ฮะขอบคุณพี่บอสมากกว่านี้และซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยหลังจากนี้ของพี่บอสก็คือเพลง
ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
I will get my drink on tonight. I'ma get If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe. Take it to the